เป็นกษัตริย์ต้องช่วยเหลือราษฎร ถือการบำเพ็ญบารมี ตามวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ ความปรารถนาในพระโพธิญาณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ความจริงสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มิใช่พระมหากษัตริย์สยามพระองค์แรก และพระองค์เดียวที่มีความปรารถนาในพระโพธิญาณ อย่างน้อยเราก็พบว่า มีพระมหากษัตริย์อีก3พระองค์ ปรารถนาในพุทธภูมิ คือพระมหาธรรมราชาธิไทย แห่งกรุงสุโขทัย ผู้รจนีไตรภูมิพระร่วง และสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ในสมัยอยุธยา เช่นเดียวกับพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรารถนาพระโพธิญาณ สัทธิกะบารมี ที่จารึกในฐานพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ และความที่ยกมาในตอนที่ทรงอธิษฐานเสี่ยงทาย ว่าจะได้บรรลุซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ ที่วัดกลางดอยเขาแก้ว ก็มิใช่ครั้งแรกและครั้งเดียว ที่พงศาวดารกล่าวถึงปรารถนาแห่งพระโพธิญาณ ของพระเจ้าตากสิน ดังเมื่อครั้งเสร็จศึกอเววุนกี้ ปี 2319 ก็ได้ทรงโปรดให้มีงานบุญใหม่ พระราชพิธีบังสุกุลพระอัฐิของพระมารดา พระเจ้าตากก็ทรงอธิษฐานว่า เดชะผลทานบูชานี้ ขอขณะ พระปิติทั้งห้าจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า และอย่าได้อันตรธาน และพระธรรมซึ่งยังมิได้บังเกิดขึ้น ขอจงบังเกิดพิญโยภาพยิ่งยิ่งขึ้น อันหนึ่งขอจงเป็นปัจจัย แก่พระบรมพิเศษสมโพธิญาณ ในอนาคตการภายภาคหน้า ความปรารถนานี้สะท้อนอยู่ในคำถวายพระพร ไม่ว่าจะเป็นจากฝ่ายพุทธจักรหรือฝ่ายอาณาจักร ขอให้ได้ตรัส เป็นสมเด็จพระพุทธเจ้า ในมหาภัททกัปประดับพระศาสนา ไปโปรดสัตว์ในโลกิยะนี้ คำถวายพระพรพระเจ้ากรุงธนบุรีของคณะสงฆ์ หรือมีกรณีที่นายสอนมหาดเล็ก ได้ถวายพระพรก็ระบุไว้ชัดเจน เรื่องให้ทรงได้พระบรรลุพระโพธิญาณ พระพิญโยภาพด้วยปรีชา ตรัสตัดโพธิญาณรานบาปแคล้ว จะเรืองเกียรติพิสารสุดโลก ด้วยบุรพบารมีแก้ว เลิศล้ำแดนไตร ขอพระพุทธเรืองสัพพัญญะ จงแผ่พระเดชชูปิ่นเกล้า ตราบเสด็จโพธิญาณตรูตราโลก ตัดเด็ดปัญจขันธ์เข้า สู่ห้องนฤพาน ไม่มีหลักฐาน ว่าด้วยพระเจ้าตาก ทรงเริ่มปรารถนาพระโพธิญาณเมื่อใด ด้วยเหตุผลกลใด ตามพระราชประวัติที่เราพอรับรู้รับทราบ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงเรียนหนังสือไทยหนังสือขอม และพระไตรปิฎก กับพระอาจารย์ทองดี ตั้งแต่5 ขวบ เมื่ออายุ 21 ครบบวช ก็ทรงผนวดอยู่ในสำนักพระอาจารย์ทองดี3 พรรษา จึงลาสิกขาออกมารับราชการ ทั้งนี้อนุมานว่า น่าจะทรงรู้พระธรรมวินัย และพระไตรปิฎกอยู่ในระดับดี แต่ก็ไม่มีตรงไหนที่โยงใยไปถึง สาเหตุหรือไปถึงสาเหตุหรือที่มา ในความปรารถนาเช่นนั้น สมัยพระองค์นั้นความปรารถนาเช่นนี้ อาจไม่ได้เรื่องแปลก และที่น่าสังเกตก็คือ ไม่จำเป็นว่าเฉพาะพระมหากษัตริย์เท่านั้น ที่จะปรารถนาเช่นนี้ได้ ฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้าตากก็คือ พญาสุริยะอภัย ที่เป็นทัพหน้าเข้ามาปราบกบฏพญาสัน หลังจากที่พระเจ้าตากสละราชสมบัติออกผนวดแล้ว จนเกิดเป็นสงครามกลางกรุงธนบุรีขึ้น ในยามเพลี่ยงพล้ำเจอฝ่ายตรงข้าม หมายถึงที่นำทัพรบกับ กรมขุนอนุรักษ์สงคราม ที่ถูกจับพร้อมพระเจ้าตาก แต่ฝ่ายพญาสัน ไปปล่อยตัวออกมาให้นำทัพรบกับพระสุริยะอภัย ลอบวางเพลิงให้ลมพัดไฟลามมาถึงที่มั่น ก็ได้ตั้งอธิษฐานว่า ข้าบำเพ็ญศีลทานการกุศลใดๆก็ปรารถนาพระโพธิญาณสิ่งเดียว เดชะความสัจจะนี้ ขอให้พระพายพัดกลับคืนไป อย่าได้ไหม้มาถึงบ้านเรือนข้าได้เลย พอตกวจีสัตยาอธิษฐานลง ลมก็พัดกลับคืนไป เพลิงก็ไหม้อยู่แต่ภายนอกบ้าน ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งปวง หรือแม้ชาวบ้านก็ปรารถนาได้เช่นกัน ความปรารถนาพุทธภูมินี้ ไม่ได้เป็นแค่คติความเชื่อของพระมหากษัตริย์เท่านั้น ชาวบ้านทั่วไป เชื่อดังกล่าวเช่นกัน จึงสามารถสืบสาวย้อนหลังไปได้นับพันปี ในศิลาจารึก สมัยพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 ที่จังหวัดนครราชสีมา มีข้อความตอนหนึ่งว่า ขอให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายจงเป็นพุทธองค์ และลุถึงพุทธภูมิ มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ความเชื่อดังกล่าวก็ยังแพร่หลายในหมู่ประชาชน ถึงขั้นที่ยอมสละชีวิต เผาตัวตายที่วัดอรุณ จบจนสมัยรัชกาลที่ 4 ความเชื่อดังกล่าวก็ยังอิทธิพลมากมาย จนระบาดสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงออกประกาศสั่งห้ามกระทำการดังกล่าว ภิกษุณีธรรมนันทา ได้ตั้งข้อสังเกตไว้อีกมุมมองว่า ความปรารถนาในพุทธภูมิ ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นดูแปลก ไปจากคติของพุทธเถรวาทในปัจจุบัน ที่มุ่งปรารถนาพระนิพพานหรืออรหันตภูมิ หมายถึงรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 2 ก็ทรงแสดงพระประสงค์เช่นนี้มากกว่าที่จะมุ่งบำเพ็ญ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป แต่สำหรับคติพุทธเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนในฝ่ายมหายาน คือปรารถนาในพุทธภูมิด้วยกันทั้งสิ้น และอันจะสอดคล้องกับข้อความ ในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับพันจันทนุมาตร ที่ระบุว่าการตัดสินพระทัย เป็นพระมหากษัตริย์หลังทรงกู้แผ่นดินคืนมาได้จากพม่านั้น เป็นไปโดยมีเหตุผลทางธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง มิใช่เหตุผลทางการเมือง คือทรงคิดว่าเป็นกษัตริย์ ช่วยเหลือเหล่าอนาประชาราษฎร์นั้น เป็นการบำเพ็ญบารมี ตามวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ โดยไม่ทรงเลือกเดินในวิถี แห่งพระอรหันต์ในตอนนั้น แต่ไม่ว่าคติบารมี10 ทัศของฝ่ายเถรวาทก็ดี หรือปารมิตา6ของฝ่ายมหายานก็ดี คติเหล่านี้สะท้อนว่าผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ต้องตั้งจิตมั่นในพุทธภูมิ 2ในการตั้งจิต จะต้องมีปณิธานสี่ คือมุ่งมั่นเพื่อบรรลุการรู้แจ้ง มุ่งมั่นแสวงหาความรู้ทั่วไป มุ่งมั่นสอนเวไนยสัตว์ และช่วยสรรพสัตว์ให้ถึงซึ่งการรู้แจ้ง 3. มีศีลของพระโพธิสัตว์ 58 ข้อ ข้อ 4 ต้องสร้างสมบารมี 6 หมายถึงทานศีล ขันติ วิริยะ ญาณ และปัญญา หรือมีเพิ่มบารมี 10 หมายถึงทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา และซึ่งแน่นอน ว่าพงศาวดารย่อมต้องมีบันทึก ถึงการบำเพ็ญพระบารมี ของพระเจ้าตาก ตั้งแต่ครั้งที่ยังทรงครองราชย์ใหม่ๆ ครั้งนั้นหมู่คนอาสัตว์ซึ่งคุมพรรคพวกตั้งอยู่กับทำโจรกรรมณหัวเมืองเอกโทตรีจัตวา มิได้เชื่อพระบรมที่คุณส่วนใหญ่นั้น ก็บันดาลให้สยบสยองผ่องเสียนเกล้า ชวนกันนำเครื่องราชบรรณาการต่างๆ เข้ามาถวายเป็นอันมาก ทรงพระกรุณาพระราชทานโอวาทานุศาสตร์ สั่งสอนให้เสียพยศอันร้ายให้ตั้งอยู่ในยุติธรรม ขณะนั้นลูกค้าวานิช ได้ทำมาค้าขายเป็นสุขบริบูรณ์ด้วยอาหาร ได้บำเพ็ญทศบุญกิริยาวัตถุกุศลต่างๆ ฝ่ายสมณะ ก็รับจตุปัจจัยไทยทาน เป็นสุขบริโภค ให้บำเพ็ญสมณธรรมตามสมณกิจ จิตเดิมแต่นั้นมาพระพุทธศาสนาก็ค่อยๆวัฒนาการ รุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้นเหมือนแต่ก่อน และสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวก็เจริญพระราชกฤษดานุคุณไพบูลย์พิยโยภาพยิ่งขึ้นไป ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ก็ค่อยมีความผาสุกสนุกสบายบริบูรณ์ คงคืนขึ้น เหมือนเมื่อครั้งแผ่นดินกรุงเก่าอย่างปกติ และจากข้อความในพงศาวดารที่ยกมาข้างต้น ก็พอที่จะสะท้อนเรื่องนี้ได้บ้างประมาณหนึ่ง คำถามในกรณีนี้ก็คือ มีอะไรหรือไม่ที่เป็นร่องรอย ให้เห็นว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมุ่งมั่น ในพระโพธิญาณจริงๆ มิใช่การเขียนพงศาวดารในธรรมเนียมหย่อพระเกียรติ กิจการในพระศาสนาของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ไม่ว่าจะเป็นทรงให้รวบรวม จารคัมภีร์บาลีทั้งพระไตรปิฎก อรรถกถาเป็นต้น หรือทรงโปรดให้สร้างสมุดภาพไตรภูมิ สนับสนุนพระภิกษุสงฆ์ ทั้งในด้านปริยัติและปฏิบัติ สร้างกุฏิสร้างวัด หรือกระทั่งชำระภิกษุสงฆ์ที่ทำผิดพระธรรมวินัย ก็เหมือนมีบันทึกว่าดำเนินไป ไม่ต่างจากที่พระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆได้ทรงกระทำ ในเรื่องนี้มองได้ว่าเป็นคติเทวราชา ที่รับมาจากศาสนาพราหมณ์ หมายถึงที่กล่าวมาพระมหากษัตริย์ ก็คือองค์อวตาร ที่ลงมาทำหน้าที่พิทักษ์ปกป้องราษฎร กับคติที่มองว่าพระมหากษัตริย์เป็นพระโพธิสัตว์ที่ถือเอาการสร้างความผาสุกให้แก่อาณาประชาราษฎร์เป็นการบำเพ็ญเพียรสร้างสมบารมี ได้ผสมผสานสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ดังจะเห็นได้จากการถวายพระนาม ของพระมหากษัตริย์ ดุจเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งอนุมานว่าในด้านหนึ่ง ความปรารถนาในพระโพธิญาณ ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แม้จะมีมาก่อนที่จะทรงเป็นกษัตริย์ แต่เมื่อได้ปราบดาภิเษกขึ้นของราชย์แล้ว ความปรารถนาดังกล่าว ก็แยกไม่ออกจากคติพระพุทธเจ้าอวตาร ที่มีมาแต่เก่าก่อน แต่สิ่งที่ควรตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยก็คือ พระเจ้าตากทรงบำเพ็ญบารมี ในขณะเดียวกันนั้น แผ่นดินกรุงธนบุรี ก็ไม่อยู่ในสภาวะสงบสุขอย่างสมบูรณ์ เพราะต้องติดพันการศึกน้อยใหญ่เกือบตลอดรัชกาล รวมแล้วเป็นมีสงครามเกิดขึ้น 15 ครั้ง กล่าวโดยเฉลี่ยคือประมาณปีละ2 ครั้ง และพระองค์ก็ทรงเห็นเรื่องศึกสงครามเป็นเรื่องจริงจัง ถึงกับมีบันทึกเอาไว้ว่า เมื่อคราวศึกบางแก้วที่ราชบุรี ในปี 2317 พระองค์ทรงทราบข่าวพระอาการประชวรหนัก ของสมเด็จพระราชมารดา ถึงกับตรัสว่า พระโรคเห็นหนักจะไม่ได้ไปทันเห็นพระองค์ ด้วยการแผ่นดินครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ครั้นจะไปบัดนี้ ไม่เห็นว่าจะมีผู้ใดที่ไว้ใจ ให้อยู่ต่อต้านข้าศึกได้ สุดท้ายก็หักพระทัยไม่เสด็จกลับ สมเด็จพระมารดาของพระองค์ก็สวรรคต ในคราวที่พระองค์ติดศึกอยู่นั่นเอง ในคราวนั้นเมื่อทัพกรุงธนบุรี ล้อมพม่าไว้หมด ไม่มีทาง ที่พม่าจะตีหักหนีออกมาได้ ถ้าจะระดมยิงเข้าไปในค่ายพม่า หมายสังหารพม่าให้ตายหมด ก็สามารถทำได้ แต่ก็ไม่ทรงโปรดให้ทำ จนสุดท้ายพม่าก็ยอมแพ้ มาสวามิภักดิ์เอง กรณีนี้ก็คือตัวอย่างที่มักถูกยกมากล่าวอ้างถึงความเป็นนักรบ ที่ทรงภูมิธรรมชั้นสูง ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีกรณีใด ที่จะพอจะมิให้ตั้งข้อสงสัยว่า ใช่หรือไม่ใช่การยอพระเกียรติ หรือในทางกลับกัน คือทรงมุ่งหมายในพุทธภูมิจริงๆ เว้นไปจากการทรงพระกรรมจัง ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ เมื่อคราวติดศึกที่บางแก้ว จนไม่ได้กลับมาเข้าเฝ้าพระพันปีหลวงตอนสวรรคต เพราะหลักฐาน ว่าพระเจ้าตาก ทรงพระกรรมฐานปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อคราว ที่จัดงานพระราชพิธี บำเพ็ญพระราชกุศล พระอัฐิสมเด็จพระพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญญาณบารมี ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระมารดา และหลังจากนั้นก็ทรงปฏิบัติเรื่อยมาอย่างจริงจัง การบำเพ็ญฌานบารมี หรือทรงพระกรรมฐานของพระเจ้าตาก จึงเป็นประจักษ์พยานอันสำคัญยิ่ง ประจักษ์พยานที่ชัดเจนถึงความมุ่งมั่นในพระโพธิญาณ และประจักษ์พยานแห่งความแปลก แยกอันสั่นคลอนพระราชอำนาจ ไปด้วยพร้อมๆกัน